ว่ายังอายนะครับ
อายอะไรละคนเยอะแยะ อ้าวผ่านไปแล้วครับสำหรับรอบนี้ไปเลย
มีหลอกเหมามาแล้ว
รอบเหมามาพี่เดินให้ไวให้ไวรายได้เราเข้าวัดนะให้ไวให้ไว
มาเลย เดี๋ยวดึกมากแล้วมันไม่ดี
เดินยังก็ไปดูหมอนวด
หมา
เอามัน
เพลงมัน
รู้เรื่องทีมงานรถขยะ
เด็กซอยหอย
ขอเด็กซอยหอยจัดเลยจัดเลย 200 บาทเลย
เหมา 200เลย
เอาสามชาหัวหน้า
เอาสามเจ้าเด็กซอยหอย
จัดไปเลยสำหรับทีมงานเด็กซอยหอย
เด็กซอยหอยอยู่ไหน
ซอยหอยอยู่ตรงข้ามวัดดอนลอยนี่ อร่อยหวานเรียนเชิญเรียนเชิญทุกท่านนะครับเป็นบัตรเหมาเด็กซอยหอย เรียนเชิญ นี่แน่นอน โอ้โหน้องเล็กน้องเล็กมาแล้วมาแล้ว
นาดีดีจะมันดีถ้าปลูกไม่ดีก็ต้องไปเสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรี
ฝากไว้ด้วยนะรายได้ทั้งหมดเราเข้าวัดจริงๆนะครับบัตรเหมา100 บาทบัตรธรรมดาใบละ5 บาท
เอ้ยไม่ ตังแค่เล่าให้ฟังว่ามันสวย เอ้ยไม่มีตังอยากได้สักจังแต่ตังไม่มี
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วสำหรับรอบเหมา
ขอขอบคุณทางด้านเด็กซอยหอย
เข้าประตูโดน
อ้าวโหทีมงานซอยหอยนี่แน่นอน
เหมามาสองรอบ
แม่อีหนูเอ้ยกูเลยอยากจะช่วยมึงเต้นกันให้มีชีวิตชีวาให้มันแรงๆแบบ
นะ ครับ ใช่
อย่างเงี้ยจึงจึงจึงอย่างเงี้ยมึงเป็นไปเลยล่ะ
ถึงว่าดิ
เมื่ออย่าให้กูลงไปอย่าให้ถึงมือกู แม่ เอามีไหมด้านหน้ากรรมการมีไหมเลยล่ะ
เอา นี่
เอาบัตรธรรมดาสักรอบมีไหม
เราบัตรธรรมดาแล้วเนี่ย
มีไหมเลยล่ะ
เราบัตรธรรมดาแล้วเนี่ย
เอาอาชุนีมาพบกับเราบัตรธรรมดากันมั่งนะครับสลับเปลี่ยนกันไป
เปลี่ยน ไปละ5 บาท
เอาไปละ5 บาทเอาปล่อยเลยหัวหน้าเราจะได้ต่อเนื่องกันสักนิดนึง
ทุกบาททุกตังค์ เราบัตรธรรมดา
เอาส่งตัวส่งบัตรนะครับ อันนี้ขอบคุณนะครับ รายได้ทั้งหมดเรานำเข้าวัดกันจริงๆนะครับ
จากบางพอไป
เอา ไก่
บ้านไฮโซกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหมันโตจริงๆนะ
นะครับ
โอ้โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
ช่วงนี้ดูลีลาสาวดาวลอยเร็ว ใครยังไม่มีผัวขอเสียงดังๆหน่อย โอ้โหไอ้ผู้ชายมันก็เอาแล้วมึงมีผัวกันด้วยเหรอ นะครับเชิญนะครับท่านใดยังนะครับไม่ได้นำกระทงมาทางวัดเรามีจำหน่ายด้วยนะครับ รวมเข้า
คิดถึงที่ใจที่ซอยสนิทคิดถึงที่นิดที่อยู่ข้างบ้านบวชผู้ชายเคยร่วมงานร้องรำกันลาเสียบางโพ จากบางโพไปเสียจากงานดูบ้านเชิญโตกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โห
ท่าเดียว
มันใหญ่จริงๆ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางบางก็จะกลับบางโพไออยู่บางไทรก็จะกลับบางโพ ไออยู่บางซื่อก็จะกลับบางโพ
อ้าวหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยรอบเมายังมีอีกมากมาย
ครับ ขอบคุณนะรอบเหมานะครับยังเหลืออีกนะรอบเหมา
อาชุนี้ทีมงานปากท่อนี่เมามาสองรอบ
ครับ
ไม่ระบุมารู้ว่าเป็นทีมงานปากท่อแล้วรู้เรื่องรู้เรื่องเอาเล่นเลย
อ้าว
เอารู้เรื่องเพลงยันขี้สักครู่หนึ่ง
รอบต่อไปก็ทีมงานก็พูดจะห้าเลย
ลูก
ระยองฮีสันนะจันฮีใหญ่ตาอยู่ไกลเลยไม่ค่อยมีฟังสำเนียงแล้วน่ารักดีแล้วมันแปลกตรงนี้มีเล็กมีใหญ่ระยองฮีสันนะจันฮีใหญ่ตาอยู่ไกลเลยไม่ค่อยมีฟังสำเนียงแล้วน่ารักดีแล้วมันแปลกตรงนี้มีเล็กมีใหญ่มาแล้วกันแล้วก็คงเข้าจีจะได้ยินฮีทุกวันเลยไป
นะครับทุกท่านได้เลย
ฮี ต่างที่ไปที่มาน้องฟังจะว่าพี่เปิ้ลนะไม่ตั้งใจเขินเข้ามาคุยก็อยากเป็นน้องทำแกล้งทะลึ่งที่ไหน อย่าเข้าใจผิดสิน้องหัวใจพี่มันเดียน้องเลยมาบอกน้องว่าถูกใจ
เอาเดินระวังระวัง แม่ถูกใจพี่ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับบัตรเหมา100 บาทบัตรธรรมดาใบละ5 บาทฝากไว้ด้วย
อยากพาไปเที่ยวเกี่ยวแคลนแถวเนี้ยที่อยู่จักดีกลับไปแต่ได้คิดถึงพี่หนเมืองพระอภัยเอาได้เอาได้
แดนเซอร์ได้ไหม
น้องอยากฟังเรื่องเล่าไหมทำไมนางยักษ์ไม่ชอบแช่น้ำได้ยินบางคนชอบถามพี่ตอบเลยนะว่านางยักษ์หนาว
อ้าว
ระยองฮีสันนะจันฮีใหญ่ตาดูไกลเลยไม่ค่อยมีฟังสำเนียงแล้วน่ารักดีมันแต่ตรงฮีมีเล็กมีใหญ่ระยองฮีสันนะจันฮีใหญ่ตาดูไกลเลยไม่ค่อยมีฟังสำเนียงแล้วน่ารักดีแล้วมันแปลกตรงฮีมีเล็กมีใหญ่มารักกันแล้วก็คงเข้าทีจะได้ยินฮีทุกวันเลยไป
โอ้โหเป็นเลยลูกสาวมาด้วย
พม่าหรือเปล่า
แม่ฝากไปด้วยนะที่กำลังซื้อบัตรซื้อตั๋วกันนะครับ
ระยะทางไม่ใช่ปัญหาหาน้องนั้นอยากจะคบ พี่จะดอกไปพบกี่ร้อยกิโลเหมารถไปได้ไอ้หนทางกับลูกคันลักพิสูจน์ว่ารักพี่แท้แค่ไหนถ้าเราเป็นแฟนบอกไว้จะไกลแค่ไหนก็จะไปหา ขึ้นรถไปพนักทางมันโคตร
อ้าวผ่านไปแล้วสำหรับทีมงานปากท่อหนึ่งเพลงเอายังเหลืออีกเพลงนึงเล่นเลยเล่นเลยหัวหน้าเราจะได้รายได้เข้าวัดเยอะๆอีกสักเพลงหนึ่งจากทีมงานปากท่อปากท่อมาเข้ามานะครับเรื่องนิ่งรอบ นะครับเรียนเชิญนะครับท่านใดยังไม่ได้ซื้อบัตรที่ตั๋วนะครับเดี๋ยวเราจะจัดรอบธรรมดากันมั่งนะครับรายได้เราจะได้เข้าวัดกันเยอะๆชุดนี้พบกับสาวเมืองนนท์เฮ้เฮ้เฮ้แม่เลยเชิญเลยพ่อแม่พี่น้องนะครับกระทงเราก็มีจำหน่ายทางวัดดาวลอยนะครับ เหมารอบละ100บัตรธรรมดาใบละ5 บาทฝากไปด้วยฝากไปด้วย เจ๊เก่งเจ๊เก่งเมายางเมายางเมาสักรอบหนึ่งเอาทีละรอบพอ
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนคิดถึงเมืองนนท์
อยู่เมืองชนก็ได้กลับเมืองนนท์แล้วไปอยู่เมืองนนท์ก็จะกลับเมืองชน
เกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้ กัน
ไหน
ถึงเมืองนนท์
ไม่เล่นเชิญนะครับใครยังไม่ได้
ร้องเหรอ
ผมมองไม่เห็น
ไม่มีใครบอกเป็นเลยไม่เป็นเลย